สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยละกันนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jirapat Gaming นะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับพาออกงานรถขุดนะครับผมเราจะไปขุด ดิน อยู่ไซต์งานนะทุกคนซึ่งก็เป็นแบบอยู่ข้างบ้านนะผมเราน่าจะไปขุดแบบเขาน่าจะทำเป็นรากฐานทำโรงจอดรถอะไรประมาณนี้นะทุกคนสำหรับงานตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ผมจะกลับมาทำคลิปแบบเต็มระบบแล้วนะทุกคนทีนี้เพราะว่าผมคิดถึงทุกคนคิดถึง FC คิดถึงแบบ รถนะทุกคนนะคิดถึงเกมที่เคยทำมาตั้ง2 ปีทุกคน คือผมก็มาจากช่อง Little Game X2 Channel นะครับผมที่ผมเคยทำ แจกแมปแจกเกม ทำตามที่ทุกคนเคยขอไปนะทุกคนนะ แล้วทีนี้ช่องนั้นคือมันเข้าไม่ได้เนาะทุกคนนะผมก็เลยกลับมาเล่น ใหม่นะครับผมก็คือเป็นช่องนี้นะทุกคนเปลี่ยนเป็นช่อง Jirapat Gaming นะครับผม ทุกคนเราก็จะไปหน้างานเลยนะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนเดี๋ยว งานออกมาช้านะ เราจะเล่นแบบสมจริงนะทุกคนนะไม่เล่นแบบ ชนมั่วซั่วนะทุกคน อันนี้ผมเล่นในแท็บเล็ตนะทุกคนนะมันหน้าจอใหญ่อาจจะเล่นยากนิดนึง ตอนอยู่ช่องเก่าอ่ะผมเล่นในโทรศัพท์นะทุกคนนะมันก็เลยอาจจะกระตุกอาจจะนั่นนิดนึงแต่ว่ามาปีนี้ผมได้แท็บเล็ตใหม่นะทุกคนนะ มันก็จะลื่นขึ้นมาประมาณนึงนะครับผม ผมไม่ซื้อ iPad เพราะว่ามันเล่นเกมนี้ไม่ได้นะทุกคนนะถ้าซื้อ iPad มันต้องแบบเล่นตัวเกมที่มันเสียเงินนะทุกคนนะ มันจะเล่นแบบตัวเกมเถื่อนไม่ได้ประมาณนั้นนะครับผมก็เลยซื้อแท็บเล็ตแทน หน้าจอ 11 นิ้วนะทุกคนนะ มันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับโทรศัพท์น่าจะเอาโทรศัพท์4เครื่องต่อกันนะทุกคน โทรศัพท์ประมาณ4เครื่องเรียงกันเป็นคู่ประมาณนั้นนะทุกคนนะ โอเคครับหน้างานเราก็ถึงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม100คนนะครับผมก็ยังไงก็ฝาก Subscribe ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ ผมกลับไปดูช่องตัวเองนะทุกคนแล้วก็คิดถึงนะครับผม รู้สึกว่าคิดถึง FC คิดถึงน้องๆอุตส่าห์ผมก็พาเล่นเกมมานะครับผมแล้วผมก็หายไป เป็นปีนะทุกคนนะ หายไปเป็นปีได้ ตอนนั้นก็ เป็นช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมารันระบบอีกแล้วนะครับผมนะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะทุกคนนะ <laughs> ลิ้นพัน
<laughs>
แล้วก็กลับมารันระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากห่างหายกันไปนานประมาณปีถึง2ปีได้นะทุกคนไม่ถึง2ปีหรอกประมาณปีกว่าๆ แล้วก็กลับมามือค้ำเล่นเหมือนเดิมนะทุกคนนะผมไม่ลืมง่ายๆหรอกวิชาแมคโครนะครับผมเพราะว่าอยู่บ้านก็ขับแมคโครนะทุกคน control เดียวกันเลย control เดียวกันเลย อ๋อทำไมมันเราลงไม่ได้อะทุกคน โอ้ค้างเอาไม่ใช่ค้างดิมันติด โอ้ยไม่สมจริงเลยเลยวะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนนะ มันไม่สมจริงจังหวะหนึ่ง ไม่เป็นไร มันเล่นยากทุกคนผมเล่นในแท็บเล็ต โอเคไม่เป็นไรหรอก ค้ำบิดนะคนค้ำบิด ถ้าเป็นของจริงถนนแตกละเอียดแล้วป่านนี้ คือ <laughs> ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะกลับมาทำอีกเพราะว่า รู้สึกว่าท้อแล้วนะทุกคนนะ ท้อตั้งแต่ช่องบินแล้วช่องไม่ใช่ช่องบินหรอกผมจำ รหัสตัวเองไม่ได้เฉยแหละ จำรหัสเข้าไม่ได้มันก็เลยเสียเลยนะทุกคนนะ ผมก็เลยไม่คิดแต่มีกระจิกกระใจกลับมาทำอีกนะทุกคนแต่พอกลับมาดูคลิปตัวเองก็คิดถึงนะครับผม คิดถึงน้องๆคิดถึงเวลาแจกแมปอะ เท่านั้น sub เท่านี้ sub แล้วก็มีความสุขดีนะทุกคนเฮ้ยมันขุดไม่ลึกนี่หว่า เราเอาเจ้าแคทมาเลยว่ะทุกคน ที่จริงงานแบบนี้เอาแมคโครเล็กมาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากให้งานมันเดินไปก็แมคโครใหญ่นั่นแหละ แล้วก็เอามากองไว้อันนี้เขาน่าจะทำแบบเป็นโรงจอดรถไหมขุดไม่ลึกนะครับผม เหมือนทำรากฐานไว้ ผมนับว่าน่าจะเป็นโรงจอดรถนะ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวแล้วนะครับทุกคนนะอีกไม่กี่วันก็ฤดูหนาวแล้วตอนนี้ก็อัดคลิปวันนี้ก็วันที่23เดือนตุลาคมนะครับผม ใกล้แล้วนะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็ระวังโดนบ้านเขาด้วยนะทุกคนนะ เล่นแบบสมจริงนะครับทุกคน ไม่ใช่เล่นมั่วซั่วบ้าบอ เราเล่นสมจริงนะครับทุกคน มุมมองก็ ข้างในบ้างข้างนอกบ้างตามอารมณ์นะทุกคนนะตามสถานการณ์ว่ามันจะเป็นแบบไหน สำหรับใครชอบมุมมองไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนะเผื่อผมจะ ทำปรับแต่งๆอะไรก็รอดูกันเอานะทุกคนแต่ว่าก็ถ้าสมจริงที่สุดก็น่าจะเป็นมุมมองข้างในนี่แหละ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน สำหรับงาน แค่ <laughs> เอาแมคโครลงไม่ถึง1นาที2นาทีเลยนะทุกคนนะไม่ถึง2นาทีเลยเสร็จแล้วงานอะไรวะ เอา เรียบร้อยทุกคน เอาแมคโครเดินออกมา นี่ต่อไปน่าจะเป็นการเอาซื้อของมาลงนะทุกคนนะ ซื้อของมาลง แต่ว่าส่วนมากนะทุกคนนะสำหรับผมนะส่วนมากผมจะทำเป็นงานแมคโครมากกว่างานพวกก่อสร้างนะทุกคนนะ ผมจะรับเป็นงานแมคโครโดยเฉพาะเลยแล้วก็งานทำถนนอะไรประมาณนี้งานเคลียร์ลิงก์อะไรประมาณนี้นะคนนะถ้าเป็นงานมาก่อสร้างแบบสร้างบ้านนี้ผมไม่ชอบทำนะทุกคนนะบอกตรงๆเลยนะทุกคน จะทำแบบเป็นเหมือนงานชีวิตจริงอ่ะในแมคโครชีวิตจริงเลยแบบพวกขุดสระโคกหนองนา ทำถมที่อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ชอบทำพวกก่อสร้างเอารถเครนเอาอะไรมาวุ่นวายนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเป็นงานแมคโครแบบ ดันถมที่ขุดสระโคกหนองนา ปรับแต่งพื้นที่ประมาณนี้นะทุกคนนะอันนี้ผมรับทำ ก็จะทำประมาณนี้ลงคลิปนะทุกคนนะ นี่ทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนงานเสร็จแล้วครับผมประมาณนี้เลย ผมไม่คิดว่ามันจะขุดให้ขุดบางขนาดนี้ผมก็เลยเอาแมคโครแคทมา ถ้ารู้ว่ามันให้ขุดบางขนาดนี้นะผมเอา น่าจะเอารีแพรมาคันเล็กอ่ะ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับผมเอาหางโรเบตลง โอ้ยก็ไม่คิดว่าจะเสร็จเร็วขนาดนี้ ทำงานแค่นี้ได้เงิน30,000นะทุกคนคิดดูดิ ขุดไม่กี่บุ้งกี่เอง หากินง่ายนะแมคโคร งานชั่วโมงงานเหมาอันนี้เป็นงานเหมานะทุกคนนะ เสร็จแล้วเป็นไหนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาแมคโครกลับบ้านนะทุกคนนะ ก็เอาบูมขึ้น เล่นสมจริงนะทุกคนนะ สำหรับใครอยากให้ผมแจกแมปอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะ อยากให้แจกแมปหรือว่าอยากให้สอนโหลดเกม แต่ว่าถ้าสอนโหลดเกมผมบอกเลยนะบอกถ้าอยากให้ผมสอนโหลดเกมต้องผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับทุกคน อันนี้บอกไว้เลยนะทุกคนนะ 1,000 คนสอนโหลด อยากให้บางคนนะอยากเล่นมากๆนะทุกคนเกมนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าวิธีโหลดทำยังไง ไม่รู้วิธีแบบวิธีโหลดนั่นแหละนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันทำยังไงถึงจะได้เล่น แต่บางคนก็โทรศัพท์ไม่แรงนะทุกคนนะอาจจะเล่นไม่ได้ประมาณนี้ถ้าโทรศัพท์ไม่แรงนี่เล่นไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะบอกไว้เลย ต้องโทรศัพท์แรงประมาณหนึ่งนะครับผม แรม4ขึ้นแรม4ขึ้น แรม4 Snapdragon ก็ ถ้าเป็น CPU นะ Snapdragon ก็เล่นได้อยู่นะ แรม4ก็น่าจะเล่นได้แล้วไม่ต้อง CPU อะไรนักหนาหรอกมันก็ไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นนะทุกคนนะถ้าเป็นภาค4นะกินสเปคอยู่ ภาค4ของ Construction นะ ถ้าภาคที่มันออกมาใหม่อ่ะ โอ้ยโรเบียตเรายาวว่ะทุกคน เราจะกลับบ้านไงวะ ทำไมผมไม่ถอยไปเลยวะ ถอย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  ตีตีตี กลับบ้านนะทุกคนขุดแค่นี้แหละนะผมได้ค่าน้ำมันละ ขุดแป๊บเดียวได้เงินตั้ง30,000แล้ว เราจ่ายสวยหมดแล้วนะทุกคนนะไฟแดงเราก็ผ่าได้เลยไม่ต้องห่วง ไปเลยไปเลยกลับบ้าน รองานต่อไปนะครับผมรองานต่อไปลุ้นกันว่างานต่อไปจะเป็นงานอะไร ตอนนี้ก็งานไม่ค่อยมีนะทุกคนนะอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะยังไม่มีที่ให้ขุดนะครับผม งานวิ่งดินก็อาจจะยังไม่มีนะทุกคน อาจจะต้องรอไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะ ข้าวยังอยู่เต็มนาเลยนะทุกคนอาจจะยังไม่ได้มีงานสักเท่าไหร่มีงานก็นิดหน่อย <laughs> ไม่โคดีป่ะทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็น FC เก่าก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะผมก็มาจากช่อง Little Game X2 Channel นะครับผมที่เคยแจก แมปที่ให้ทุกคนได้เล่นกันนั่นแหละนะผมนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม